ราศีสิงห์
สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้านะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ขุนทอง
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็มาแพ็คคู่นะคะ ค่ะ ก็วันนี้มาต่อกันที่ประจำเดือนสิงหาคมของราศีสิงห์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวราศีเนี้ย พิเศษหน่อยนะคะ
แจกยาสีฟัน
ก็จะมีขอบคุณนะคะยาสีฟันตานกไทยของเรานะคะ เป็นสปอนเซอร์ของรายการนะคะ แล้วก็โกโก้นะคะออนไมล์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวแจก ท่านที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ ในส่วนที่ ชื่นชอบรายการเรายังไงนะคะ ชื่นชอบใครก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ค่ะไปที่ราศีสิงห์กันเลยค่ะ
ราศีสิงห์ลีโอท่านที่เกิดระหว่าง ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม สิงหาเรามาเสี่ยงทาย สำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนหน้าที่ถึงนี้คือเดือน สิงหานะครับ เข้าเดือนเกิดของคุณพอดีเลย สถานการณ์ทั่วไปชาวราศีสิงห์ถ้าบวชได้ก็ไปบวชเลยนะครับ เพราะว่าไพ่ Hermit เนี่ยมันไม่ส่งผลทางด้านธุรกิจเลย
อืม
แต่ในทางตรงกันข้าม ไพ่ฤาษีก็คือโรงพยาบาลสถานรักษา
อืม
รับรองถ้าคุณเป็นหมอเป็นพยาบาลคุณเหนื่อยขี้แตกแน่เพราะต้อง
ค่ะ
ฉีดยารักษาคนโควิด
ทำงานกันแบบ
แต่ทางด้านเศรษฐกิจคือตายสนิทเงียบกริบ
ค่ะ
ไอ้วงการหนึ่งคือวงการเกี่ยวกับการศึกษานักเรียนนักศึกษาเปิดเทอม
อืม
ต้องใช้อุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าหนังสือเรียน ก็ดีไปแต่ชาวบ้านเขาจะหาเงินที่ไหนมาซื้อชุดนักเรียนกันล่ะครับตอนนี้ไม่มีจะกินกันอยู่แล้วค่าเทอมก็แพงเอาแพงเอาสรุปว่าชาวราศีสิงห์ก็เป็นเดือนที่ท่านต้องเหน็ดเหนื่อย
ค่ะ อืม
กับเรื่องลูกล่ะครับหกถ้วย ลูกเข้าโรงเรียนเนี่ย มันแต่อนุบาลประถมมัธยมไปถึงมนี่ลูกสาวผม
ค่ะ
ติดมจุฬา สามหมื่นอ่ะค่าเทอมเข้าหอ
ค่ะ
ตายไอ้ลูกไอ้ลูกคนแรกว่าไปอยู่เซเว่นแล้วไปได้เดือนละแปดพันไม่ต้องมาถอเรียนอีกแปดเดือนอ่ะเพราะยังไงเซเว่นมีวันตกงานหรอก
ก็อาจจะเป็นเรื่อง <chuckles> ค่ะ ค่ะ
นี่คือความจริงของชีวิตเดือน ก็ไอ้โรงเรียนมันก็เลื่อนเปิดมาได้ตั้งแต่พฤษภามิถุนาในสุดก็ต้องเปิดแล้วเนี่ยก็เกี่ยวกับเด็กเนี่ยค่าใช้จ่ายของลูกหลานเราทั้งหลายทั้งท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เงินไม่ค่อยจะมีดิแต่ชาวราศีสิงห์ยังมีทรัพย์สมบัติ
อา
ช่วงนี้ใครมีบ้านมีที่ดินก็มาขายหมดเถอะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครซื้อหรอกนอกจากพี่จีน ตอนนี้รัฐบาลก็ ล็อกดาวน์ตลอดกาลเลยครับเอาให้น่วมเอาให้ร้านค้าประกอบการร้านระดับกลางอ่ะเอาให้เจ๊งสนิทอ่ะ
อื
คือน่วมอ่ะร้านไม่คนนั่งก็จบข่าวแล้ว
มค่ะ
นี่คือนโยบายที่จะให้จีนเขายึดครองบอกตรงๆดังนั้นก็
อืม
ที่ดินจะมาดูกับผมอาจจะขายกันทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
นี่มันจุดเปลี่ยนของดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ที่เคยใช้ชีวิตอู้ฟูลูกท่านหลานเธอทั้งหลายที่เป็นตระกูลราศีสิงห์ ยืนคอตกกันอยู่เนี่ย ไปไม่เป็นเลยธุรกิจ หยุดชะงักทุกอย่าง ผลกระทบไปถึงความรัก เมื่อเงินจางนางก็จรเป็นของธรรมดาดังนั้นชาวราศีสิงห์เดือน สิงหาคมไม่ค่อยดีนะแต่คุณจะได้ไอเดียงานใหม่ๆในช่วงปลายปีให้อดทนครับคนไทยไม่มีอะไรจะ
อืม ค่ะ
ชาติไหนในโลกที่จะอดทนเท่าคนไทยอยู่อีกแล้ว
ค่ะ
เจ็ดปีอยู่กันไม่ได้เนี่ย
อืม
ผู้รู้ผู้มีวิชาการ อยู่ใต้บ๊อบบ๊อบ
ค่ะ จากเป็นราศีสิงห์เนี่ยเป็นเจ้าป่าเนี่ย
บูธทหารหมด
พอเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็ต้อง ใช้คำว่าระมัดระวังแล้วก็เงียบเข้าไว้ดีที่สุดนะคะ
สงบเสงี่ยม
ใช้ชีวิตแบบนิ่งๆ
เกิดเป็นคนไทย เงียบเข้าไว้
<chuckles>
เราเป็นชาติที่มีความอดทนสูง
ค่ะ ก็เดี๋ยวเรา
แล้วแต่จะมีโชคการงานใหม่ๆตอนปลายปีนะ
อ๋อ ถือว่าเป็นโชคลาภ
ในช่วงที่มีวิกฤตก็มีโอกาสแต่ก็ยังสรุปว่าชาวราศีสิงห์ก็ไม่ค่อยดีครับ
ค่ะ
คือผมดูมาห้าราศีแล้วมีราศีเมถุนน่ะที่ฉลุยอยู่ราศีเดียว
ที่ไป
ราศีเมษพอได้
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ สามสี่ห้าห้าราศีรอดสองตายสามมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ การงานของชาวราศีสิงห์เนี่ยยังเงียบยังสงบอยู่นะคะ ส่วนการเงินเนี่ยก็อยากบอกนะคะว่ายังมีในเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการเงินแล้วก็การที่กินยังกินคือเป็นบุญเก่าแหละ เขาเรียกว่าเงินบุญเก่า
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ที่ดินมาขายหมดละ
ใช่ค่ะอาจจะต้องมีการถ้าช่วงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยอยากจะขายบ้านรถหรืออะไรเงี้ย สามารถขายได้ไหมคะ
ตอนนี้ทุกราศีครับมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถขายทุกอย่างแหละครับ
ได้เลย ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยต้องระมัดระวังอะไรไหมคะอาจารย์
อืมอืมระวังขี้เกียจหายใจคือสุขภาพแข็งแรงดีแต่ต้องแบกภาระเรื่องลูกหลานเรื่องส่งลูกเรียน
<chuckles> ค่ะ เรื่องลูกนั่นเองนะคะ เนื่องจากการเงินเนี่ยเป็นไพ่ถ้วยขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของเกี่ยวกับลูก เพราะฉะนั้นต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกหลานหรือบุตรนั่นเองนะคะ เพราะตอนนี้
ใช่ค่าเทอมไม่ใช่ถูก
ถึงจะอ่าเป็น social distancing แต่ก็ยังต้องเรียนออนไลน์นั่นเองนะคะ จะมีเรื่องของการเงินเนี่ยที่จะต้องอ่าจับจ่ายไปเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารนั่นเองนะคะ หรืออยู่ที่บ้านเนี่ยก็อาจจะมีเกี่ยวกับการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์มา ค่ากินค่าอยู่ก็อาจจะต้องมีการหมุนเวียนในเรื่องของบุตรหลาน
ค่าตำราค่าหน่วยกิต
ค่ะ
มีคนมีไอเดียเริ่มเศรษฐีให้แต่งชุดเรียนเรียนออนไลน์ที่บ้าน
ค่ะ <chuckles> สุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ส่วนสุดท้ายเนี่ยโชคลาภเนี่ยก็แสดงความดีใจนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ เพราะว่าจะมีไอเดีย create งานใหม่ๆค่ะ
นะอาจจะมีงานใหม่ๆแปลกใหม่ที่ทำให้ดำเนินธุรกิจไปได
และยิ่ง้สิ้นปีนี่ชาวราศีสิงห์นี่เรื่องของการงานไอเดียใหม่ๆ โชคลาภนี่ยิ่งดีเลยใช่ไหมคะ
คือถ้าใครอยู่ได้ถึงสิ้นปีก็ถือว่าดวงดีแล้วครับคือส่วนมากจะเจ๊งกันภายในสองเดือนนี้ครับผมบอกไม่อายเลยว่าเจ๊งสนิทเลยครับกรกฎาคมสิงหาไม่มีใครรอดครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวราศีสิงห์นะคะ ของเจ้าป่าของเราเดี๋ยวรอ แจกรางวัลเลย แล้วก็อย่าลืมนะคะ ปฏิทินของอาจารย์บุญสุภานั่นเองนะคะ ก็โชคลาภตรงเนี้ยก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็แค่เจ็ดงวดติดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ
My God.
ที่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า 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 ค่ะ ก็มีราคาพิเศษและโปรโมชั่นอยู่นะคะ ติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ในรายการยิปซีเราก็มีโปรโมชั่นให้นะคะ ค่ะ